รู้สึกว่าใครนะ อาเธอร์ไหม ได้สิบยูเออ Official License Product Motor Cruise Volkswagen <laughs> มาแล้วสองคันบอกเลยว่าโคตรจ้าบจ้าบไม่เท่าไหร่นะ แต่งได้อีกด้วย ด้วยการเพิ่มของแต่งรถ และใช่ครับ อันนี้คือต้องสุ่มและแลกเนาะโอ้เก๋นะ เก๋นะ แล้วมีทั้งหมด สอง รูปแบบด้วยกัน ดาเซีย และดอม จริงๆแล้วใครที่แบบว่าไม่ได้รีบร้อนอะไรอ่ะ ก็สุ่มไปเพื่อเอาเหรียญแล้วสะสมเหรียญไปเรื่อยๆก็ได้นะ เพราะว่ารถ collab อะไรอย่างเงี้ยก็มาเรื่อยๆแล้วก็ให้แลกเรื่อยๆแหละ เหมือนกับรถที่ต้องใช้ตั๋วแพงๆเนาะ พอๆกัน ประเดิมกันหน่อยดีกว่า เผื่อแบบจ้าเอออกเลยอะไรอย่างเงี้ย ก็คือก็หวังแหละ แน่นอนก็หวังหวังอยู่แล้วแหละ อยากให้มันแบบออกง่าย ถามว่าอยากได้คันไหน อยากได้รถดอมมากกว่าหรือก็คือไอตัวเขียวนะครับ คล้ายๆหน้าตาสปิดไฟใช่ และได้ของที่ห่วยที่สุดมาก็คือที่ห้อยกระเป๋าโคตรไร้ประโยชน์ อย่างน้อยถ้าไม่ออกอะไรดีก็ขอเหรียญเยอะๆหน่อยละกัน เออสี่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 อะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ติดนะ แบบสักสิบรอบอ่ะ ก็รอบละสี่สิบอะไรอย่างเงี้ยก็โอเค คุยกันได้ แต่ถ้าเกิดไม่ออกเลยก็ก็ไม่รู้จะพูดยังไง <laughs> skip สักหน่อย แค่เริ่มก็รู้สึกแบบปวดท้องแล้วอะไม่ออกไม่ฝืน แต่ก็อยากได้นะแพ็คเติมเงินเพิ่งมาด้วยนี่ แต่ยังห่วยเลยเอาจากใจ รอบนี้คือแบบไม่คุ้มเลยแพ็คเติมเงินอะจริงๆโอเคเมื่อก่อนมันก็ไม่มีแพ็คเติมเงินนะ อันนี้คือมันเพิ่งมานะครับ Oh my god อะไรกันเนี่ย สิ่งที่เราต้องการคือรถชมพูอันนี้ และสเปรย์ Oh my god skip แบบชิบเหรออิวโอ้อย่างนั้นก็ได้แบบให้มันเป็นสิบโอเค ได้อยู่ ไม่เห็นวี่แววอะไรดีเลย แม้แต่ชุดก็ไม่มีออกนะเนี่ย
และถ้าเพื่อนๆกำลังหาร้านเติมเกมอยู่แล้วก็ผมขอแนะนำ Redpotion ร้านบริการเติมเกมมือถือสุดคุ้ม สะดวกรวดเร็วและปลอดภัย เพราะทางร้านใช้เพียงแค่ ยู ไอ ดี เท่านั้น นอกเหนือจากนี้ทางร้านเองก็ยังรับเติมเกมอื่นๆอีกมากมายด้วยนะ ถ้าหากเพื่อนๆสนใจจริงๆ ก็สามารถติดต่อได้ตามช่องทางนี้ หรือดูที่ใต้คลิปของผมได้เลย อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆด้วยนะครับ เขาจะได้จ้างผมต่อ อีอี
แม่งเอ้ยชีวิต อะไรเนี่ย ที่ห้อยอุ้ยโอเคโอเคแต่นั่นแหละ ที่ห้อยสามอันแล้วนะขอรถได้ไหม อยากได้รถจังเลยเนาะแล้วทำไมมีแต่หนึ่งเหรียญหนึ่งเหรียญหนึ่งเหรียญเนี่ยอ๋ออ่าแต่แว่นเก๋แว่นเก๋แว่นเก๋ชอบชอบชอบเท่ดี เดี๋ยวค่อยกลับมาใหม่ เดี๋ยวค่อยสุ่มมันท้ายๆก็ได้เอออยู่ๆแบบสิบ ยู ซี ออก รู้สึกว่าใครนะอาเธอร์ไหมได้สิบยูเออแต่ไม่ใช่รถที่ผมอยากได้ไง อยากได้คันชมพู แต่ก็ได้นะ ไม่ใช่ไม่ได้ อ่ะอ่ะอ่ะคันอ่ะรอบท้ายรอบท้ายรอบท้าย งงมาก อยู่ๆจะออกก็ออกเลย ไม่มีปลีไม่มีขลุ่ย ถามว่าคุ้มไหมก็คุ้มนะ คุ้มนะ เพราะถ้าเกิดจะแลกจริงๆก็หลายเหรียญอยู่นี่ เอ่ออีกคันไหมสเปรย์หรือสเปรย์ก็ได้ โอ้โหหนึ่ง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 โอ้แม่เจ้า โอ้ my god นี่มันย่ำแย่ แต่ก็โอเคนะ คุ้ม คุ้มคุ้ม ตอนแรกนึกว่าจะต้องแบบแลกวันสุดท้ายหรือสุ่มวันสุดท้ายละ ไหนขอฟังเสียงหน่อยสิว่าหน้าแลกสเปรย์มาเปลี่ยนสีหรือเปล่า โอ้ my god เสียงโคตรน่ารำคาญ เสียงดังมาก อืมคือมันก็น่ารักดีนะ แต่แบบที่หนึ่งในใจผมก็ยังเป็น เนี่ยดาวเสียงคันนั้นแหละ เสียงละมุนนุ่มมาก เสียงเมื่อกี้คือแบบแต๊ะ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 เหมือนเครื่องตัดหญ้าเลยอะใช่ ใช่ เสียงแท็กเตอร์หรือไม่ก็เครื่องตัดหญ้า ใช่เลย โอ้โห จบกัน Volkswagen แต่มันสวยนะ ไอตัวคันพิเศษ แต่ไม่อยากได้คันนี้ เดี๋ยวสุ่มวันละสิบ ยู ซี ไปก่อนแล้วกัน แม่งเอ้ย